วันนี้ขึ้นชั้นสองเลยโยม เป็นบ้านเช่า บ้านเช่า ปกติขึ้นสอง สองชั้นเออสองชั้นกับชั้นสองก็เหมือนกันเนาะ อืม บ้านเช่า เฮ้อ ชีวิต วันนี้มาโปรดชีวิต อ๋อ อยู่กับใครกันเนี่ยบ้านนี้
อยู่สองคน
สองคน
ตายายจ้ะ
ตายายเดี๋ยวเข้าไปข้างในหน่อยนะ เออปิดพัดลมก่อนได้ไหมชั่วคราวได้ไหมเออเออ สองตายาย อืม นี่ ผู้ชายนะ
จ้ะ
อ๋อ อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
แปดสิบแปด
แปดสิบฝ่าจ้ะ
ฮะ
แปดสิบแปด
แปดสิบฝ่าแปดสิบฝ่าจ้ะ
แปดสิบแปด แล้วแขนเป็นไรเห็นดูบิดบิดรูปเหรอ
คัน
ฮะ
คัน
อ๋อ แล้วลุกเดินอะไรได้อยู่นะ
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วเหรอ ทำไมอ่ะ
ขามันหัก
ขาหักไปโดนอะไรหัก
ล้ม
ล้มนานหรือยัง
นานได้หลายปีสองปีสามปี
สองสามปี แล้วคนอื่น ลูกหลาน
มันต้องพูดถึง
ไม่ต้องพูดถึงอ๋อ
ขนาดไปอยู่โรงพยาบาลน่ะโทรไปบอกเขายัง มาด่ายายเลย
โอ้
ลูกเขาอ่ะ
เดี๋ยวหาที่นั่งตรงไหนดีเออ
ยายนั่งตรงนี้
เอาโยมโยมนั่งนี้
ไม่ไม่หันหน้า
อันนี้อ่ะอันนี้ก็ได้อาจจะคุณนั่งนี้ก็ได้ เอาโยมนี่
ยายนั่งตรง
โยมมีโรคไหมถ้าไม่มีแมสถอดก่อนก็ได้เพราะทางทางเราก็ไม่มีใครเป็นอะไรกันนะ เออถอดจะได้เห็น เอาขยับไปนิดเออโยมนั่งนะ เอานะไม่ต้องขยับแล้ว ไม่ต้องขยับแล้วมันไกลไป
ขยับทำไมครับ ขยับทำไม
ขึ้นไปอีกหน่อยอ่าพอเดี๋ยวอาตมาจะได้ เห็นไหมเห็นตาด้วย อ้าว เอออาโยมขยับอีกนิดนึงอ่าอ่าพอพอ ทีนี้ เอาตามความเป็นจริงหมดเลยนะ
จ้ะ
ตอนนี้โยมอายุแปดสิบกว่า
จ้ะ
แล้วโยมเท่าไหร่
หกสิบเจ็ดจ้ะ
หกสิบเจ็ดแล้วทำไมมาอยู่ชั้นสองอ่ะ
น้ำมันท่วมข้างล่างตอนนั้นก็เลยย้ายขึ้นมาอยู่นี่
นี่นี่บ้านใคร
บ้านของ พินิจ เขาให้อยู่
ที่ที่ที่อยู่ตรงนี้เหรอ
จ้ะ
เขาให้อยู่อ่ะอยู่ฟรีเหรอ
จ้ะ ไม่เสียเดือนละพันสอง คือว่าน้ำข้างล่างน้ำมันท่วมแล้วเขายังไม่ได้มาทำ
อ๋อ ก็เลยให้คือมันอยู่ชั้นสอง
จ้ะ
เดือนละ
พันสอง
พันสองน้ำไฟรวมแล้ว
น้ำไอ้ไฟก็เดือนละแปดร้อยค่าน้ำก็สองร้อยกว่าบาท
ไฟแปดร้อยเหรอใช้อะไรบ้างไหม
จ้ะ ก็ใช้ทุกอย่างใช้
ถึงละแปดร้อย อ๋อยังว่านะเป็นที่เช่า
ไฟร้อยกว่าบาทไอ้น้ำร้อยกว่าบาท
ก็เราอาจจะไม่รู้มิเตอร์เขาจะคิดยังไงอันนั้นอีกเรื่องไม่เป็นไรพอใจซื้อพอใจเช่ากัน ทีนี้ รายรับ เออถามก่อนแล้วคนอื่นเขาไปไหน
ฮะ
คนอื่นโยมเขาเขามีลูกไหม
มีจ้ะ
และ
มีสองคน
แล้วโยมนี่เป็นเป็นอะไรกับ
เป็นแฟนจ้ะ
แล้วลูกนั้นก็คือลูกโยมด้วยไหมหรือว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
คนละแม่กันอ๋อ
ไม่ กับยายไม่มี
อ๋อโยมมาตอนที่ก็ไม่มีลูกกับโยม
จ้ะ
อ๋อก็มารู้จักกันตอนอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นยายอายุยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า อ๋อ
ก็อยู่กันมาตั้งพศสองห้าก็อยู่แม้แต่แต่ยายไม่มีลูก ก็อยู่กันมาอย่างเงี้ย
ตอนนี้เท่าไหร่เมื่อกี้หกเท่าไหร่นะ
หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ด แล้วรายรับเราหามาทางไหนตอนนี้
ไป ช่วยเขาขายข้าวให้อาทิตย์ละสามร้อยห้าสิบ
ขายข้าว
จ้ะขายขายขาย
ข้าวสาร
ขายข้าวเนี่ยข้าวหุงเนี่ยข้าวนึ่งเนี่ยใส่ถุงแล้วก็หยิบส่งเขาอะไรเนี่ยเวลาคนมาซื้ออ่ะ
สามร้อยห้าสิบ
จ้ะ
อาทิตย์ละ
จ้ะ
วันละห้าสิบบาทแล้วทำกี่ชั่วโมง
ก็ทำ สองสามชั่วโมงแล้วก็กลับมากลับมาดูแล้วช่วงบ่ายก็ออกไปอีกอย่างเงี้ย
เพราะว่าเราก็ไม่ได้ทำเต็มวันก็แค่ไปช่วยเป็น
ไม่ไม่อ่าแค่ไปช่วยเขาขาย
เขาก็ให้ห้าสิบบาท
จ้ะ
ได้ให้ข้าวมากินไหม
ให้จ้ะ
อ๋อก็พออยู่ได้ตรงนี้ใช่ไหม
ข้าว
ที่มีข้าวมากินไม่ต้องซื้อ
จ้ะ ก็เอามาวันละถุง
และรายรับก็มี ของคุณลุงแปดร้อย
จ้ะ
แล้วก็คนพิการได้ไหม
ได้ ได้จ้ะได้ได้แปดร้อย
แปดร้อย พันหกของโยมอีกหกร้อย
เออ ของยายได้หกร้อย
สองพันสี่ แล้วก็ได้อาทิตย์ละสามร้อยสิบ
ได้
ก็ตีอีกสัก พันสี่ สี่อาทิตย์
บางอาทิตย์นี้ถ้าป่วยก็ไม่ได้ออกไปก็ต้องดูแล
อ๋อ
เวลาถ้าเขาไม่ไหวเงี้ยก็ต้องดูแลกันไม่ได้ไม่ได้ออกไป
เพราะค่าเช่าก็หมดไปแล้ว ที่ได้มาสี่พันรวมมาแล้วนะ ที่ว่า สี่พันหักไปอีกพันสี่พันห้าก็เหลือแค่อีกสองพันห้า สองพันห้าทั้งเดือน บอกถ้าบอกกินน้ำต้มผักก็ยังไม่พอนะ
หน้าตาแกไม่หน้าตาแกไม่แก่นะแปดสิบ
ใช่
หน้ายัง
หน้าสดใส พุทโธเปล่าเนี่ยภาวนาอยู่ไหม มันคนรู้ธรรมะเนี่ยหน้าใสจังเลย ไปทำอะไรมาเนี่ยหน้าใสจังเลย จริงนะหน้าใส อยากจับ <laughs> หน้าใสอยากจับ
หน้าตาถึงไม่แก่นะ
มีบุญนะเนี่ยหน้าใสจัง วางจิตเป็นนะแสดงว่า
ถามคุณตา
ไหนลองบอกหน่อยว่าทำอะไรบ้างทำไมถึงหน้าใสอย่าบอกว่าใช้ครีมกวนอิมนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เลย
ไม่ได้ใช้ใช่ไหม แล้ว ยึดมั่นอะไรไหมชีวิตนี่
ก็บริหารร่างกายมั่ง
โอ้
ท่องท่องบอก คาถาพระพระ
คาถาอะไรท่อง
พุทโธ
ได้เนี่ยหน้าใสจับอีกทีหนึ่งหน้าใส พุทโธ
สวดมากี่ปีแล้วคะ
ท่องตลอดไหมท่องไปทุกวัน
ทุกวัน
ระลึก
ท่องบางทีเขาก็นอนพนมมือ
โอ้
ท่องเวลานอน
แล้วได้แล้วได้มาจากใครสอนเนี่ย
ฟังวิทยุมั่งข่าว
โอ้ก็เลยเอามาพุทโธเลย
ฟังข่าวมั่งได้
ใช้ได้ใช้ได้
พุทโธนะโมและพุทเสีย
เอานะโมพุทธายะ
เขาให้ ร่างกายสมบูรณ์ดีอะไรไม่เจ็บไม่ไข้
อืม
แต่ก็พูดเรื่อยไป
ใครพูดพระหรือโยม
ยอมพูดยังไง
ฮะ
ผมพูดเอง
พูดเอง ตรัสรู้เองนั่น <laughs> ตรัสรู้ชอบ แล้วทุกข์ไหมอย่างนี้ทุกข์ไหม
ฮะ
ทุกข์ไหม ชีวิตอย่างนี้ทุกข์ไหม
มันทุกข์ก็ปล่อยธรรมชาติมันนะ
นี่ของจริงแล้วนอกนอกจากตำราแล้ว ทุกข์ปล่อยเป็นธรรมชาติ
ใช่
ทุกข์มีอยู่แต่ทุกข์นั้นไม่ได้ยึดอยู่โอ้โห นี่น่า ถึงหน้าใส หน้าใส นายโยมดูหน้าใสจริงๆ ทุกข์มีอยู่แต่ทุกข์เป็นธรรมชาติ บางคนทุกข์มีอยู่แต่จะเป็นบ้าก็มี ใช่ไหม แต่ว่าจิตนี้ ไม่ได้เข้าไปมั่นหมายใช่ไหม กลัวตายไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัว ทำไมไม่กลัว
กายด้วยธรรมชาติ
โอ้โห ตายก็เป็นโดยธรรมชาติ แล้วยังห่วงอะไรไหมชีวิตนี้
ไม่ห่วงนะ
เคยบวชไหม
ไม่เคย
โอ้ ได้พื้นฐานของจิตที่ดีโดยอนุสัยเก่า ยังโกรธเกลียดเครียดแค้นใครอยู่ไหม
ไม่เคย
เคยฝังใจพยาบาทใครอยู่ไหมตอนนี้
ไม่เคย
ไม่เคย เกิดมาเคยต่อยใครไหม
ใคร
เคยต่อยกับใครไหมเกิดมา
เคยเคยชกมวย
ชกมวย ชื่ออะไรชื่อชื่อนักมวยชื่ออะไร
ชื่อยศสน
ฮะ
ยศสน
ยอด